เข้าสู่ช่วงนี้กันดีกว่านะคะ Chit Chat at We Love ค่ะ
Come on, girls.
Chit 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 chat.
Shake your tail feather.
At we love.
Chit chat.
Chit chat.
Chit Chat at We Love หาดใหญ่
Come on.
Chit Chat at We Love หาดใหญ่
เพลงที่หลายๆคนชื่นชอบมากๆด้วยนะคะ คิดว่าอย่างนั้นนะ
ใช่ครับ
เอ่อเพราะว่าเปิดออกมาตอนนี้นี่ประมาณสัก ปล่อยออกมาประมาณยี่สิบกว่าๆใช่ปะคะ
ใช่ครับ
อืมเอาละค่ะสำหรับ
วันที่ยี่สิบหกฮะ
จ้ะจ้ะแล้วตอนนี้ก็คือซิงเกิลนี้เนี่ยพี่เชื่อมั่นว่าหลายๆคนก็คงอาจจะมีโอกาสได้ฟังแล้วก็ชม เอ็ม วี แล้วด้วยนะคะแต่วันนี้เราจะขอพูดรายละเอียดกันนิดนึงแล้วกันเนาะ
ครับผม ได้เลยฮะ
จ้ะชื่อเพลงว่า
แล้วแต่จะคิดครับ
อืมแล้วแต่จะคิดนะคะคิดว่าไงดีคะ
ก็คิดว่าต้องฟังเพลงนี้ฮะ
<laughs> คิดว่าต้องฟังเพลงนี้เหตุผลนิดนึงนะคะสำหรับเพลงนี้เนี่ยเรามีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ที่แบบเราคุ้นเคยมากๆอย่างพี่แม็กใช่อืมเป็นยังไงบ้างคะกับการทำงานในเพลงนี้
ใช่ครับ ก็การทำงานในเพลงนี้นะฮะเป็นการกลับมาร่วมงานกับพี่แม็กซ์ ศรัณย์นะฮะเป็นซิงเกิลที่สามที่ได้ร่วมงานกับพี่แม็กซ์ครับผมเพลงนี้
ค่ะ
ผมได้มีส่วนร่วมทำอะไรอะไรมากขึ้นเกี่ยวกับตัวเพลงฮะก็ได้มีโอกาสเสนออ่าไอเดียของเพลงนี้ฮะ
อืม
ก็คือ ไอเดียของเพลงนี้ผมเป็นคนเสนอให้พี่แม็กซ์ว่าเอ้ยพี่แม็กซ์ผมอยากได้แบบนี้ไอเดียมันมาจากการจามอ่ะพี่
ค่ะ
เพราะ ผมเคยเพราะมีเคยมีคนบอกว่าเวลาคนเราจามบ่อยๆใช่ไหมฮะเราก็จะแบบ แสดงว่าต้องมีคนบ่นถึงเราพูดถึงเราหรือคิดถึงเราอะไรประมาณนี้
อืม
ผมก็เลยแบบทึกทักเอาเองว่าอ๋อไอคนที่เราแอบชอบอยู่เนี่ยคิดถึงเราใช่ไหมอะไรประมาณนี้ฮะ
เออมันเหมือนประมาณคิดเข้าตัวเองเข้าข้างตัวเองนิดนึง
เข้าข้างตัวเองมโนเอาเอง
ค่ะเออเนาะมันก็เป็นเพลงที่น่ารักมากๆด้วยด้วยจังหวะด้วยดนตรีมันค่อนข้างจะเป็นป๊อปใช่ไหมคะ
ครับ ครับผมเป็น Pop Easy Listening ฮะ
อืม ค่ะก็คือฟังสบายๆ
ใช่ครับ
เนาะเพลงนี้ไม่ถึงกับเศร้า
ไม่ถึงกับเศร้าฮะแต่ก็ยังแอบชอบเขาอยู่
<laughs> แต่ว่าถ้าชม เอ็ม วี แล้วนี่น่าจะยิ้มนะ
ใช่
ใช่ เอ็ม วี เป็นยังไงบ้างคะกับการถ่ายทำ
ก็ถ่ายทำวันเดียวเสร็จเรียบร้อยครับผม
อือหือ
ตัวเนื้อเรื่องของ เอ็ม วี ก็จะเป็นการที่ตัวพระเอกนะฮะ ไปแอบชอบนางเอกแต่มันมีอุปสรรคตรงที่ว่าเข้าใกล้นางเอกไม่ได้เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่แพ้ขนสัตว์ครับ
ค่ะ
แล้วนางเอกก็เป็นคนที่รักสัตว์รักสุนัขรักน้องแมวก็ทำให้เกิดเป็นอุปสรรคในการจะเข้าไปบอกรักครั้งนี้ฮะ
อืมจริงๆเป็นคนแพ้ขนสัตว์ด้วยไหมคะ
โอ้ไม่ครับ
ไม่เลยแพ้สาวๆไหม
ไม่เลย อะไรนะฮะ
แพ้สาวๆหรือเปล่า
อันนี้แพ้บ้าง
<laughs> โดยเฉพาะสาวๆแบบไหนคะถึงได้แพ้นะคะ
แพ้บ้างฮะอันนี้ต้องต้องแล้วแต่วันเวลาและอารมณ์นะฮะ
<laughs> โอเคค่ะสำหรับสองเอ่อเพลงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ฟังแล้วแบบสบายสบายแล้วก็ค่อนข้างที่จะพี่ว่าถ้าเราพูดถึงบ่ายสองก่อนหน้านี้เนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็มาเพลงนี้ส่วนใหญ่กระชาก็จะร้องเพลงแบบช้าๆเศร้าๆหน่อยอะไรเงี้ยจริงๆแล้วกระชาเป็นคนชอบร้องเพลงแนวไหนมากที่สุดคะ
ใช่ ใช่ครับ ครับ เอาจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบร้องเพลงเพลงช้ามากกว่านะแต่
อืม
ผมว่าถ้าเราร้องเพลงช้าอย่างเดียวอะมันจะดูแบบ คนฟังอาจจะหลับได้ เพราะฉะนั้นการร้องเพลงเร็วหรือเพลงแบบนี้ให้สนุกได้ด้วย ผมว่านับว่าเป็นเรื่องที่ดีฮะ
ค่ะ อันนี้เรามีโอกาสได้เสนอไอเดียแล้ว ต่อไปเราจะมีโอกาสได้แต่งเพลงเองอะไรอย่างนี้บ้างหรือเปล่าคะ
ก็อยากจะฝากให้ติดตามฮะเอาซิงเกิลนี้ก่อนแล้วก็ซิงเกิลหน้าเรา น่าจะมีโอกาสได้ทำอะไรอะไรมากขึ้นเกี่ยวกับเพลงเพลงนี้ อาจจะเป็นการเริ่มเขียนหรือเริ่มฝึกเขียนอะไรสักอย่าง
อืม
ต้องต้องติดตามฮะ
จ้ะอย่างนั้นก็ติดตามนะ เพราะว่าชาก็มีความสามารถมากพอสมควรทีเดียวนะเท่าที่พี่เห็นนะ
ครับผม ครับ
และคิดว่าแฟนๆก็คงรอลุ้นอยู่ว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อีกหรือเปล่านะคะ
ครับ
แต่ตอนนี้แล้วแต่จะคิดก่อนนะคะเอาล่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชม
ใช่ฮะ
เอ็ม วี หรือว่าอยากจะมีเพลงนี้มาฟังไว้เนี่ยนะคะคชามีช่องทางไหนบ้างเอ่ย
ครับ ก็ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม เลยครับ ในนั้นทั้งฟังเพลงชม เอ็ม วี แล้วก็ดาวน์โหลดฮะ หรือใครที่ใช้ True Move H นะครับ ก็ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากด สอง สี่ ตัวแล้วโทรออกนะฮะ แล้วก็บอกชื่อเพลงว่าอยากได้เพลง อ่า แล้วแต่จะคิดนะครับผม แล้วก็ใครที่เล่น Instagram นะ ก็มา follow กันได้นะฮะ ที่ true underscore fantasia แล้วก็ Instagram ส่วนตัวของผมนะครับ ที่คชา underscore robot ครับ
ค่ะ คิดว่าแฟนๆคชาก็คงหายคิดถึง เพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่แบบมีซิงเกิลปล่อยออกมาเรื่อยๆนะ
ครับ
อืม แล้วก็มีอะไรใหม่ๆมาให้เราได้รู้สึก เออนะมาแตกต่างดีมันมีอะไรใหม่ๆเนาะค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวมีโอกาสมาหาดใหญ่อีกไหมเนี่ย
ปีนี้ยังเหลืออีกหลายเดือน ผมว่าน่าจะมีโอกาสได้ไปหาดใหญ่นะครับ
<laughs> เราเราเจอกันหลายหลายงานเหมือนกันเนาะ
ครับผมใช่
ค่ะค่ะอ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยดีกว่าสำหรับแฟนๆชาวหาดใหญ่ค่ะ
ก็ขอบคุณแฟนๆที่หาดใหญ่นะครับ ที่ทุกๆครั้งเวลาผมลงไปหาดใหญ่ หรือ เวลามีซิงเกิลใหม่ๆ ทุกๆคนก็ยังให้การสนับสนุนแล้วก็ให้การตอบรับอย่างดีเยี่ยมนะฮะก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณพี่หนูด้วยฮะที่อ่าเรียกได้ว่าเปิดเพลงของผมอยู่เรื่อยๆนะ
จ้าจ้าจ้า <laughs> ก็ด้วยความน่ารักและสดใสของน้องด้วยนะคะเอาละค่ะ
ครับ
อีกหนึ่งคำถามแล้วกันเนาะเรามีเพลงออกมาแบบเรื่อยๆแบบนี้จะมีโอกาสที่จะกลายเป็นอัลบั้มไหมให้แฟนๆได้เก็บไว้ดูอะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับผม โอกาสที่จะกลายเป็นอัลบั้มน่าจะมีแน่นอนครับผม
ใช่
แต่อยากจะให้รอกันสักนิดนึง เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเตรียมทำอีก หลายๆซิงเกิลอ่ะเพราะคิดว่าถ้ามันมีมากพอน่าจะรวมเป็นอัลบั้มครับ
อือหือ จ้ะโอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้แล้วแต่จะคิดถ้าคิดว่ารักคชาก็ฟังเพลงนี้เนาะ
แล้วแต่จะคิด ใช่
จ้าโอเคมากๆคชาวันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ก็